เอาครับ ว่าแม่นอยู่ภาคเหนือพุ่นเด้อนี่เด้อ โอ้โอ้เขายิงปูนเรียบร้อยหมดเนาะ
โอ้ครับนี่เนาะ
ตรงไหนพุ่น ยิงปูนเรียบร้อยหมดพุ่น โอ้ว่ามันเป็นศาลทางเทิงน่ะพี่ท่า
จังว่าจะได้
ตะลูดลงมานี่ สวัสดีครับ FC เบอร์นี้มาถ่ายคลิปถนนหมายเลข12นะครับพี่น้อง ไปฮอดภูเขาขาดครับ จากมุกดาหาร เส้นนี้กับมุกดาหารไปอำเภอยางตลาดครับ กาฬสินธุ์ ถนนกะโล่งนะครับหลังปีใหม่ มากับพวกนี้ท่าคือเก่านะครับ ถนนโล่งครับถนนสี่เลน เพิ่งกำลังเปิดไส้ ถนนหมายเลข12ครับ ไปเบิ่งไปชมเลยครับพี่น้อง เขื่อนก็เขื่อนน้อยนะพญานาคน้อยทำได้ซำหนึ่งนะ ถนนโล่งครับช่วงนี้กำลังสีฮอด ภูเขาขาดครับ ช่วงนี้กำลังสีฮอดภูเขาขาดครับพี่น้อง คลิปแรกของปี65เนาะครับพี่น้อง กำลังได้มาถ่ายครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นไป หนองบัวลำพูครับบ่ได้ขึ้นไป พุ่นละ บักขามหวานบ่ทันสุกว่าซั่นสายรายงานมาแล้วว่าบักขามหวานบ่ทันสุกว่าซั่น เดือนกุมภาพุ่นจะขึ้นมาว่าซั่นโอ้งานถาดแล้วพุ่นตัวนี่ บักขามหวานสุกจังขึ้นว่าซั่น ภูเขาก็งามงามทั้งหน้าพุที่แต่ว่ามันทำไมมันเขียวตลอดที่คักหารเนาะ พี่กับผู้พี่ กับผู้ จักผู้ได้ยา ลงภูครับพี่น้อง ลงภูน้อย ไปหน่วยนาพุ่นแล้วครับผู้อยู่ข้างหน้าผู้ครับบองเขาตัดเขานะครับ
ไฟผ่าวันมีในเงินเขาเลย
หยัง
ไฟผ่าวันมาเลย
ไฟผ่าวันมากับโซนหน่อยนะพ่อเนี่ยนะ มากับมาแต่ซ้ายตัดข้างพุ่นข้างพี่จะชื่อนั่นนะ แม่นบ่
อืม
จะตามถนนใหญ่นี่พันมานี่
วันมาเลย
สันปตหามันมาแต่ปตทมาแล้ว โอ้ ถนนโล่งครับถนนโล่งถนนหมายเลข12ครับ ถนนใหม่เพิ่งกำลังสร้างแล้วปีกายปีก่อนนี่ครับ ถนนจากมุกดาหารตัดเข้ากาฬสินธุ์ มาซื้อกระเบื้องน้ำพญายท่าเลย ส่วนเรามาเลาะ
มันยังวัดบนพญา
ปลูกหญ้าแต่กี้หญ้าทั้งมันคือสูงแท้แต่กี้มันหญ้าถ้าทุกคนปลูกแต่กี้มันเป็นกอเป็นเหงาได้บ่แม่นบ่ นี่คือสูงแท้
แหละ ไปปลูกหญ้าภายในบ่
ขายในหญ้านกเขาหญ้าหัวหานเด้อ
อันนี้บ่ภูขาดนะ
เบาๆก็ได้พี่จ้ะ ช่วงนี้กำลังฮอดภูเขาขาดเนาะครับ ภูเขาขาด
โอ้
นี่ผู้จอดถ่ายรูปอยู่
ว่ามีทางขึ้นภูเขาก็มีทางรถแล่นเนาะน้ำน้อยเนาะ
แม่น ครับพี่น้อง
วัดบ่โน่นหางนี่น่ะ
จักแล้วศาลมั้งศาลมั้ง
เนอะ
ศาลบ่องกับเจ้าเฮ็ดไว้อันสำหรับอันนี้มั้งเนาะครับ
มันมีทางขึ้นอยู่บ่เนี่ยทางเข้าไปเบิ่งอยู่บ่เนี่ย
จักแล้วไปจอดทั้งผูก็ได้ โอ้งามเด้อพี่น้องผู้ก็เจ้าตัดเขาครับ ว่าแม่นอยู่ภาคเหนือพุ่นเด้อนี่เด้อ
อืม
โอ้เขายิงปูนเรียบร้อยหมดเนาะ
โอ้ครับนี่เนาะ
ตรงไหนพุ่น ยิงปูนเรียบร้อยหมดพุ่น โอ้ว่ามันเป็นศาลทางเทิงนะพี่นะ
จังหวะที่เลย
ตะลูดลงมาในดากลูนหมดอะเขายิงปูนนี่ โอ้ย มีสะพานกลับรถแต่เขาสิลอดสะพานอีกได้บ่ท่านนี่ ลอดสะพานไป เติมอยู่บ่น้ำมันน่ะบ่มีน้ำมันเติมซ้ำแถวนี้
โอ้ยนี่นะ
อ๋อ ไปเถอะนะพูด ตรงไปเลย ผ่านตาไก่พูด ตรงนี้ลอดสะพานครับ สะพานตัวนี้มันก็สิออกจากกาฬสินธุ์เข้าไป อำเภอหนองสูงครับพี่น้องนี่ เอามาจากกาฬสินธุ์เฮาสิขวมสะพานนี่ไปหาผู้อำเภอหนองสูงครับ ถ้าเฮาสิกลับหนองสูงเฮายูเทิร์นกลับแต่ว่าเฮาบ่ทันกลับเฮาสิไปเขาพุไปสอดใส่วัดธรรมอีสังวัดอัน วัดธรรมโซดาผมครับ ตรงไปเลย
ทำโซดาซะเดี๋ยวนี้
ธรรมโซดาพุ่นเลย
ทำอำเภอเรื่องพูน
เออ
อำเภออันนั้นพูน
เออ
แม่นอยู่มันไปได้อยู่บ่
ไปได้
เฮากลับหนองสูงกลับนี่แม่นบ่
แมน